สวัสดีครับนักเรียนทุกคนวันนี้นะครับก็จะมาต่อกับเรื่องการแยกตัวประกอบของพหุนามที่อยู่ในรูปของผลต่างกำลังสามนะครับแต่ใน part นี้นะครับ ครูจะ เป็น part ที่ทำโจทย์ยากนะครับจะทำโจทย์ยากนะครับซึ่ง โจทย์นี้ก็จะไม่ออกข้อสอบนะครับไม่ออกข้อสอบแต่ว่าเผื่อมีนักเรียน สนใจนะครับสนใจ ครูก็จะ นำเสนอให้ดูนะครับว่าทำอย่างไร มาต่อกันที่ข้อ 7 นะครับข้อนี้8ลบ 8x ลบ1ทั้งหมดยกกำลัง3นะครับทำยังไงเขียนเลย8ลบ 8x ลบ1ทั้งหมดยกกำลัง3นะครับก็จะได้ว่า เท่ากับทีนี้ครับตัวหน้ามันยกกำลัง3หรือยัง ยังนะครับ8มันคือ2ยกกำลัง3นะครับลบกับ 8x ลบ1ทั้งหมดยกกำลัง3นะครับก็จะเท่ากับ ทีนี้ ใช้สูตรได้แล้วเนาะหน้ายกกำลัง3ลบหลังทั้งหมดยกกำลัง3และ ก็คือหน้าคือ2ลบหลังก็คือ 8x ลบ1นะครับ คูณกับ หน้ายกกำลัง2บวกหน้า คูณหลัง ก็คือ 8x ลบ1บวกกับหลังกำลัง2ก็คือ 8x ลบ1ทั้งหมดยกกำลัง2นั่นเองนะครับทีนี้ตรงไหนคิดเลขได้คิดเลขเลยครับ ทีนี้มันปลดวงเล็บได้นะครูคูณลบเข้าไปในวงเล็บก็จะได้ลบ 8x บวก1อีกอันหนึ่งก็จะได้2ยกกำลัง2ได้4นะครับบวก2คูณกระจายเข้าไปนะครับกลายเป็น 16x ลบ2บวกกับ อันนี้มันคือสูตร อะไรครับกำลังสองสมบูรณ์ใช่ไหมครับซึ่งนี่จะทวนให้ฟังนะ กำลังสองสมบูรณ์มาจากตรงนี้เป็นเรื่องที่เราเรียนมาแล้วตอนม.2 นะครับนี่ กำลังสองสมบูรณ์นี่ตามนี้เลยหน้ากำลังสองลบ2หน้าหลังบวกหลังกำลังสองนั่นเอง นะครับเราก็จะใช้สูตรเมื่อกี้มาแก้ปัญหา สูตรว่าอะไรนะหน้ากำลังสองใช่ไหมกลายเป็น64ขอเขียนเร็วๆเลยนะครับ 64x กำลังสอง ลบ2หน้าหลังก็คือ 16x บวกหลังกำลังสองก็คือบวก1นะครับ เรียบร้อยทีนี้คิดเลขครับตรงไหนคิดเลขได้คิดอีก2คูณบวก1เป็น3ลบ 8x ทีนี้มาดูครับตรงไหนที่ เรียงดีกรีของตัวแปรเอาตัวมากสุดไว้ข้างหน้านะครับนี่ไง x กำลัง2มากสุดหัวไปข้างหน้านะครับ เป็น 64x กำลัง2คูเอานี่สัมประสิทธิ์ต่อ r ตัวแปรต่อมา 16x ลบกับ 16x ก็หักล้างกันนะครับทีนี้ตัวสุดท้ายที่เหลือคือ4ลบ2แล้วก็บวก1บวกกันได้เท่าไหร่4ลบ2ได้2 2บวก1เป็น3นั่นเองนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับทีนี้ครับตอบเลยนะ ดังนั้น8ลบ 8x ลบ1ทั้งหมดยกกำลัง3จะเท่ากับ 3ลบ 8x คูณกับ 64x กำลัง2บวก3นะครับ โอเค ไปต่อเลยครับข้อนี้จะยากขึ้นและข้อที่8นะ ข้อนี้ครับตามเลย 2x บวก5ทั้งหมดยกกำลัง3ลบ 2x ลบ5ทั้งหมดยกกำลัง3จะสังเกตว่าทั้ง2ก้อนเนี่ยมันยกกำลัง3แล้วนะครับเพราะฉะนั้นครูขอยกสูตรมาเลย นะครับนี่หน้าลบหลังทั้งหมดกำลัง3นะครับเอาเลยครูขอแทนไปเลยนะ ก็จะได้ 2x บวก5ทั้งหมดยกกำลัง3ลบ 2x ลบ5ทั้งหมดยกกำลัง3ก็จะเท่ากับ หน้าลบหลังก็คือ หน้าของเราคือ 2x บวก5ลบหลังก็คือ 2x ลบ5นะครับ ก่อนแรกเสร็จแล้วทีนี้คูณกับ หน้ากำลัง2ก็คือ 2x บวก5ทั้งหมดยกกำลัง2บวก หน้าหลังหน้าก็คือ 2x บวก5หลังก็คือ 2x ลบ5บวกหลังกำลัง2ก็คือ 2x ลบ5ทั้งหมดยกกำลัง2นะครับ โอเคก็จะได้ ตรงไหนคิดเลขได้คิดเลขครับ ตรงนี้ครูปลดวงเล็บออกเลยนะหน้าวงเล็บเป็นบวกแล้วก็ไม่มีตัวเลขครูปลดวงเล็บได้เลยนะครับทีนี้ ลบหน้าวงเล็บมีลบกระจายลบเข้าไปก่อนกลายเป็นลบ 2x บวก5นะครับข้างหน้าเสร็จแล้วข้างหลังมาดูกัน อันนี้มันคือสูตรกำลังสองสมบูรณ์เหมือนเดิมเลยครับก็จะใช้สูตรกลายเป็น หน้ากำลังสองก็คือ 4x กำลังสอง บวก2หน้าหลังก็จะเป็น 20x บวกหลังกำลังสองก็คือ25ครูขอเขียนเร็วๆเลยนะเพราะว่าครูเชื่อว่าถ้าคนที่มาดูวิดีโอเนี้ยแสดงว่าน่าจะมีศักยภาพพอตัวแหละนะครับถึงได้มาศึกษาวิดีโอที่มีความยากขนาดนี้นะครับ ถ้าเขียนช้าเดี๋ยวจะน่าเบื่อไปแต่ทีนี้ครับ ดูตรงนี้ครับมันคือหน้า ตัวนี้ครูมองเป็นหน้านะครับ หน้า ตัวนี้ครูมองเป็นหลังนะครับ หน้า บวกหลังคูณกับหน้า ลบหลังเอ๊ะมันสูตรอะไรหน้าคูณหลังบวกกับหน้าลบหลัง มันคือสูตร ผลต่างกำลังสองใช่ไหมมันคือสูตรผลต่างกำลังสองก็คือ หน้ากำลังสอง ลบหลังกำลังสอง หน้ากำลังสองต้องอย่างนี้ลบหลังกำลังสองนะครับ ก็หน้ากำลังสอง ใช่ไหมจำได้ไหมครับเนี่ยมันคือสูตรนี้ถ้าใครงงเดี๋ยวจะเขียนสูตรให้ดูนะครับมันคือ หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองเนี่ยจะเท่ากับ หน้าลบหลังคูณกับหน้าบวกหลัง นี่ไงแต่เราแปลงจากก้อนเนี้ย มาเป็นก้อนนี้นะครับ ก็จะได้ว่า 2x กำลังสองได้เท่าไหร่เอ่ยครูขอคิดเลยนะกลายเป็น 4x ยกกำลังสองนะครับ 4x ยกกำลังสองลบ5กำลังสองได้25บวกกับทีนี้มันสูตรกำลังสองสมบูรณ์อีกแล้ว นะครับเห็นหน้ากำลังสองคือ 4x กำลังสองลบ2หน้าหลังก็เป็น 20x บวกหลังกำลังสองก็คือ25ทีนี้ตรงไหนคิดได้คิดนะครับ 2x นี่ ตาม ตัวแปรเหมือนกันกูเอามาคิดเลยนะ 2x ลบกับ 2x ก็หมดไปบวก5บวกอีก5ก็กลายเป็น บวก10นะครับบวก10ข้างหน้าก็เป็น10ข้างหลังล่ะดูตัวแปรจับคู่ตัวแปรครับ ตัวไหนเหมือนกันเอามาบวกกันได้นี่ x กำลังสองกับบวก 4x บวก 4x นะครับ ก็จะได้ 12x กำลัง2นะทีนี้ มาดูตัวแปรที่เป็น x เดียวนะครับก็จะมี 20x ลบ 20x ใช่ไหมแค่นี้นะ ก็จะได้เท่าไหร่เอ่ยก็จะได้ หักล้างไปก็กลายเป็น0นะครับทีนี้ต่อครับ25เอาตัวนี้มีตัวเลขลบ25แล้วก็บวก25ก็จะกลายเป็น25ใช่ไหม บวก25เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก้อนแค่นี้เองนะครับ เรียบร้อยแล้ว ดังนั้นตอบเลย 2x บวก5ทั้งหมดกำลัง3ลบ 2x ลบ5ทั้งหมดกำลัง3เท่ากับ10คูณกับ 12x กำลัง2บวก25เรียบร้อยนะครับ โอเค ส่วนข้อ9จะมีแนวคิดคล้ายๆกับข้อ8เลย ข้อ10ก็เช่นกันมาดูข้อ11นะครับ มาดูข้อ11มันเป็นอย่างนี้จะทำยังไงล่ะถ้าเป็นอย่างนี้ครับเราจะจับคู่ก่อน นะครับโดยให้ x กำลัง3คู่กับ1นะครับคู่กับ1แล้วกันแล้วอีกอันหนึ่งล่ะ ก็จะเป็น ลบกับ ที่เหลือจะเป็นลบ x กำลัง2ลบ x ใช่ไหมครับทีนี้ครูขอดึงลบออกมานะครูดึงลบออกมาก็จะกลายเป็น ดึงลบออกมาไว้ข้างหน้าวงเล็บนะดึงลบข้างในก็จะเป็นเครื่องหมายบวกนะพอดึงลบมาแล้วลองกระจายคูณเข้าไปทีนี้ค่าเท่าเดิมนะครับกลายเป็นลบ x กำลัง2ลบกับอีก x นะทีนี้ก็จะได้เท่ากับ สังเกตครับข้างหน้าครูจะแปลงตัวข้างหน้าเนี่ยเป็นสูตร ผลบวกของกำลัง3นะครับก็จะได้ x กำลัง3บวก1ยกกำลัง3นะครับตัวหลังครับก็จะดึง x ออกมานะมี x ออกของตัวกันก็ดึงออกมากลายเป็น x บวก1ครับทีนี้ ตัวนี้มันคือผลบวกของกำลัง3นะครูก็จะแยกตัวประกอบเลยก็จะได้เป็น หน้า เผื่อคนลืมสูตรเอาสูตรมาแปะไว้ นะ สูตรมันว่ายังไงนะสูตรมันคล้ายๆกันเลยเปลี่ยนเครื่องหมายเปลี่ยนเครื่องหมาย นะตรงนี้เป็นเครื่องหมายบวกแล้วตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องหมายบวกตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องหมายลบนะครับ หน้า บวก หลัง คูณกับ หน้ากำลังสอง ลบ หน้าหลัง ขอเขียนสั้นๆเลยนะบวกหลังกำลังสองก็คือ1ลบกับ x คูณกับ x บวก1นะครับ ก็จะได้เท่ากับทีนี้ครับสังเกตครับ2อันนี้มีอะไรเหมือนกัน มี x บวก1เหมือนกันอันนี้ก็มี x บวก1นะครับ ทีนี้มันเหมือนกันอย่างเงี้ยเราดึงตัวร่วมออกมาดึงตัวร่วมออกมากลายเป็น x บวก1ดึงออกมาแล้วข้างในเหลืออะไร ข้างในก็จะเหลือ x กำลัง2ลบ x บวก1ลบกับ x ใช่ไหมพอเราดึง2ตัวนี้ออกมาแล้วนะก็จะเหลือก้อนเนี้ยนะครับมาลบกัน ทำไงต่อครับก็บวกลบเลขเลยตรงไหนลบได้ลบเลยครับกลายเป็น x บวก1คูณกับ x กำลัง2กลายเป็นลบ 2x บวก1นั่นเองนะครับ แล้วมันแยกได้อีกนะ แยกได้อีกด้วยนะ แยกได้อะไรล่ะดูกันนะ ตรงนี้ครับแยกตัวประกอบเลยฮะอะไรคูณกันได้1บวกกันได้ลบ2ก็คือ x ลบ1กับ x ลบ1นั่นเองใช่ไหม คูณกันได้1บวกกันได้ลบ2นะเพราะฉะนั้นแยกตัวประกอบและสวยงามสุดๆนะครับข้อนี้ดังนั้น x กำลัง3ลบ x กำลัง2ลบ x บวก1เท่ากับ x บวก1คูณกับ x ลบ1คูณกับ x ลบ1นั่นเองนะครับเรียบร้อยแล้วข้อนี้เสร็จแล้ว มาดูข้อ12อีกสักข้อหนึ่งนะครับ มาถึงจับคู่เลยแบบนี้ จับคู่ y กำลัง3จับคู่ทำตัวกำลัง3เนี่ยจับคู่กันให้ได้ y กำลัง3บวก y กำลัง2ลบ 4y ลบ64นะครับจะเท่ากับผู้จับคู่นะครับ y กำลัง3ลบ64นะผู้จับอย่างนี้เพราะอะไรเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นกำลัง3ใช่ไหมไอ้ตัวเนี้ยเราก็ทำให้มันเป็นกำลัง3ได้ไง นะพอหน้ามันพอมันทำเป็นกำลัง3ได้มันน่าจะเข้าสูตรได้นะครับตัวที่เหลือก็จะเป็นบวก y กำลัง2ลบ 4y นะครูเขียนใส่วงเล็บเพื่อความสวยงามนะครับ เราสามารถใส่วงเล็บได้เนาะเพราะว่าหน้าวงเล็บเนี่ยเป็นบวก ใส่วงเล็บได้เลยเวลาถอดก็ถอดได้เลยเพราะหน้าวงเล็บมันเป็นบวกนะครับ จะได้ไม่งง ทีนี้ครับ ใช้สูตรเลยครับ มันคือ y กำลัง3ลบ64นี่คืออะไรยกกำลัง3ครับ4ยกกำลัง3ใช่ไหมช้าๆนิดนึง ตรงนี้ก็จะเป็น y กำลัง2มันมี y เหมือนกันครูดึง y ออกมาเข้าวงเล็บก็จะได้ y ลบ4ทีนี้ก็จะแยกตัวประใช้สูตรและใช้สูตรแล้วปุ๊บนี่สูตรว่าอะไรนะ นี่ผลต่างของกำลัง3เป็นหน้าคือ y ลบหลัง คูณกับหน้ากำลัง2บวก2หน้าหลัง เอ้ยไม่ใช่2หน้าหลังลูกบวกหน้าหลังกลายเป็น 4y บวกหลังกำลัง2คือบวก16ครับ ก็จะบวกกับ y คูณกับ y ลบ4ทีนี้สังเกตครับ2อันนี้ ก้อน2ก้อนนี้บวกกันนะ2ก้อนนี้มันบวกกัน2ก้อนนี้มันบวกกันแล้ว2ก้อนนี้มันมีอะไรที่เหมือนกันครับ มันมี y ลบ4ตรงนี้ก็มี y ลบ4เพราะฉะนั้นเราดึง y ลบ4ออกมาจาก2ก้อนนี้เลย ออกมาจาก2ก้อนนี้เลยก็จะเหลืออะไร ไอ้นี่หายอันนี้หายก็จะเหลือ y กำลัง2บวก 4y บวก16บวกกับ y นะครับก็จะได้ y ลบ4คูณกับ y กำลัง2บวก 4y บวก16บวกด้วย y นะครับ ทีนี้ ขอไม่เขียนอย่างนี้กันเพราะว่าหน้าวงเล็บมันเป็นบวกถอดวงเล็บได้เลยนะเราจะบวก y อย่างนี้เลยนะครับ ก็จะได้เป็น y ลบ4ข้างในก็จะเป็น y กำลัง2มาดูสัมประสิทธิ์ตรงไหนบวกกันได้เอ้ยตัวแปรตรงไหนบวกกันได้ 4y บวก y ได้ 5y นะครับ บวก16เสร็จแล้วนะครับดังนั้น y กำลัง3บวก y กำลัง2ลบ 4y ลบ64เนี่ยจะเท่ากับ y ลบ4คูณกับ y กำลัง2บวก 5y บวก16นั่นเองนะครับ เรียบร้อยนะ เรียบร้อยแล้ว โอเค เสร็จแล้วนะครับ ส่วนข้อ 9 ข้อ 10 นี่ลองไปทำเองนะครับ ลองไปฝึกดู concept เดียวกับข้อ 8 เลย โอเค สำหรับข้อยากสำหรับบทนี้ก็ไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ